สบายดีสวัสดีค่ะพีพีเอ็กซททูัททททนวันนี้มาพบมาพอกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วจ้ะทุกคนจ้าเนาะหรังจากทีอ่อนไหน้หางหายไปนานน้องมันอีกครกับมาคือเก่าคือเดือนเลยตาหนึ่งจากว่างานก็ร้ายนาออ่าเผื่อว่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะทุกคนวันนี้อ่อนก็จะมาแมาเบา,าเรื่องราวทีคนเ่าหลายหลาย,ลายคนกะเจอปัญหานี้เนาะคือแบบเาแต่ไหนอะฮิตยูทูบแต่ว่าช่วงนี้ยูทูบมันอาจจะ ได้บลายเนาะเพราะว่าถ่ายคลิปแต่ก็อาจจะเต้นทีทว่าการนําเสนอคลิปขงองฮามันเลยเหตุทายปกติได้ร้าย่ะนะแล้วปัจจุบันนี้แบบเลยเป็นการยอมแพ้บอสามารถที่จะเอาอาชีพทํา youtube เป็นอาชีพลักแล้วอายคนนี้เพิ่นกับบอกว่าคงต้องเลิกทํา youtube แล้วบอกไว้จริงๆถ่ายยังเต้นแบบหนีเนาะทุกคนก็คือช่องคองอา่าดําเบาเหล่าก็คืออายนอกอายเพิ่นกับ ถ่ายคลิปอีกยังของเพิ่นอยู่แล้วนะทุกคนแต่เพิ่นกันยังแปบลบว่าสีบไวจริงจริงแล้วเนาะาะว่าเห็น u t u b e มากกเพึ่งมาเห็นตอนนี้หละที่ว่าใดน้อยที่สุดคงสีเอา youtube youtube เป็นอาชีพรักบได้ได้ลคงต้องอาชีพเริมเนาะืันนี้อ่อนก็นจะมาเบ้าในอ่าความคิดเห็นของอ้อนเนาะและก่กะอาจจะเอามาเสริมแนะ่เนาะทุกคนความคิดเห็นของอ้อนแต่ก็หลายๆคนมีความคิดเห็นยังได้แนะ่เนาะคือเนาะสาหรับความคิดเห็นของอ้อนนะที่ว่าอ้อนเหตุปัจจุบันนี้คือ อ่อนบริคิดป่ o u t u b e จะเป็นอาชีพลักนะสำหรับอ no? ่อนเนาะ u t u b e จะเป็นอาชีพลัก youtube คือเป็นอาชีพเชิมเพราะว่าเฮาเหตุงานนะทุกคนก็คือแบ on, บอ่อนเหตุงานอ่อนบรสามารถที่ตะแบบเอ้ยไปเหตุ YouTube, ย t ท b e อยู่หันอยู่นี่ได้เพราะว่ายังเป็นแรงงานอยู่เนาะทุกคนยังเป็นแรงงานเล่าอยู่เนาะบอสามารถทีแต่เอ้ยไปถ่ายคลิปอยู่หันนีไ่ป้ได้ะพะวันยุทธท่านั้นเนะาะถ่ายบริยุทธก็คือบบไปจะเอาบเหลือที่จะไปเลยเพราะว่าบาตรงไหนอะ่ะ งานของเฮาเฮากันต้องรับผิดช,ชอบแม่นบ่ทุกคนบอสมาที่จะขิมงานอ่านใต้เพราะว่าแต่ได้แต่ไรมาเฮากะเหตุงานอยู่แล้วเมนหมทุกคนสาหรับออนนะความคิดของออนเนาะเหต youtube นี้คือเป็นอาชิพเสริมเนาะเพราะว่าถ้าเฮาขายันเหตุจไะได้ก็ได้สิได้น้อยหีรืายลายกะอยู่ที่ความขายันในกะรหยดยิ้มเฮาแมนว่าจะ้ะอ่าความหยดยิ้แล้วก็ความขายันของเฮาอะเอ้ยเฮาขายันเห็ดคลิปบ,บอถ้าขายันเห็คุคลิปเห็ุแบบ คือคนอื่นแต่กับบอไดวเวาวที่แบบยังคี่มันเกินไปฮะนะอันนี้ค่ะสามารถเหตุใดเนาะคือแบบปัจจุบันนี้เนาะถามา, YouTube า,ายูทู e เบอร์เล่าเนี่ยไายบอล้ายมากๆอ่อนย่ำเราว่าไปใส่ไปใส่กรอ y o ยูทู e เบอร์เล่าไลายายเนาะแต่ปัจจุบันนะะุกคนอ่อนบอกเลยว่าช่างใหญ่ฮะเนาะที่แบบเข่ามาสมเครื่องในโรงงานอ่อนไก่ย่างติดตามอ,อนนะะ่อนเนาะว่าเฮ้ยเห็นอ่อนแบบไปหันไปหนีอะ เห no ็ดกระเป๋าหายพอเลยอย่างอ่อนบอกว่าโอ๊ยบ่พอสั่มบางคนกระทั่แบบเป็นคอนเทนต์บอกเลยยังไงอันนี้อ่อนบอกว่าให้จริงๆบอกเลยเป็นคอนเทนต์นอกบ้างคนก็คิดว่าเอ้ยอ่อนเห็ดเป็นคอนเทนต์อันนี้คือบอแมนโนคอนเทนต์ค่ะสําหรับอ่อนพอจำเป็นต้องเอาข่าวเสื่อมเสียข่าวแบบเห็ดให้ตัวเองแบบลบๆนะเอามาเห็ดเป็นคอนเทนต์อ่อนจะบอกเอาเลยเนาะเพราะว่าอ่อนบอกเป็นอ่อนเป็นคนขี่บอหมักนะทุกคนบอหมักที่จะเอ้ย สางคอนเผ็นหานสางก้อนแผ่นนี้ฮะนะก็ะคือมันบนแมนนิไซกันนะทุกคนอาจจะหูดีเนาะแดี๋วก็ยังเนืองนะทุกคนทีบางบางคนก็นยังคิดว่าแบบคิดว่าอ่อนเป็นังสันอันนี้มันกระบบอกมันกระโบพิษเนาะทุกคนเพราะว่าความคิดคนเฮามันโบคือกันเนาะเฮาบบสมารถีิตะไปหามความคิดข้องภายใ้แต่สําหรับอ่อนคืออ่อนก็นยังยินยัดด้วยคําที่อ่อนบอกคือกล่าวว่า โนคอนเทนต์เนาะบ่มีคำว่าอนเทนต์ว่ากระเป๋าหายยู่หันอยู่นี้บ่มีอนเทนต์แต่กับอะไรเงื่อนขึ้นบะไรบัตรขึ้นปัจจุบันนี้เขาจะเข้าอันอื่นเลยเนอะเพราะว่าตอนนั้นตอนนั้นมันเป็นบัตรชิชมพูมันกำลังอาจจะประมาณเลืออีกบกี่เดือนเองเนอะเพราะว่ากําลังต่างว่าจะไปเหตุใหม่เนอะเพราะว่าบัตรชิมพูของอ่อนมันจะเบิดอายุเนาะในภายบกี่เดือนอ้อนจะบอกว่าอ้อนอยากเข้าแบบ มอว์นะมันจะหด้หลายปีถึงจะเสียหลายเสียลักหมื่นแต่ว่ามันได้หลายปีออนก็เลยจะเข่ามอว์ดีกว่าเนาะเพราะว่าต้นนั้นมันกระเบิดเลยนะแบบปัดชิ้นผู้มันจะไกลจะเบิดกระหายมันเบิดไปเนาะเพราะว่าเพราะว่าต่อมาแล้วนะทุกคนเพราะว่าปัดชิ้นผู้มันได้แค่สองปีออนต่อมาแล้วปีหนึ่งเนาะแล้วก็ปีปีปีโบกี้เดือนมันกระเบิดกันเลยข้อเข่าแบบมอวดีกว่าเข่ามอวมันสี่ด้สี่ปีเนาะสองปีต่อเถอนะ แต่ว่ารักเงินรักเงินก็นยอมจ่ายสำหรับอ่อนเพราะมันจะบ่ยากเนาะบ่อยากมากมากเอาเคเ้านะสำหรับกระเป๋าหายก็คือหายเลยเนาะบอดายบได้ยยังเลยทุกคนบ่มียังเลยย <c oughs> ี่เนี่ยแต่บอดาเอาเงินไลนไปอ่อนก็นต้องเขอเขาคุณวิพีเอฟที่ธนาคาเด้อจ่าทีคอยเป็นห่วงเป็นใยอ่อ,อนเนาะแลวก็คอยติดตามคอยให้กำลังใจอ่อ,อนเนาะอ่อ,อนบอกเลยว่าทุกวันนี้อ่อ,อนมีความสุขเนาะเพราะว่าการเหตุงานช่วงนี้ก็เลยแบบราบเื่นดีเพราะว่า อาจจะลงขีบบานบลงอกขีบบานเพราะว่าอ้อนก็นได้แจ้งแล้วว่าบางมือกับมนะีโอ้เนาะบางมือกับบมมีเนาะแต่ว่าบางขังก็เอ้ยมันเมื่อยนะทุกคนก็นเลยบลไอ้ลงลิบเนาะจะถาบลงกกับบไ็อต้องขยันเนาะทุกคนขยันเหตุงานขยันเหตุยูทูบจังสิไดใดมีเงินไขในอนาคตทางหนาต่อไปเนาะทุกคนอ้อนกับอ่ามาตั้งใหอ้อนกับข้อกราบขอบคุณพีเอชท,ท,ท,ทุกูคารเนอทุกทุกคนเลยจ้ะพีคอยสนับสนุนเด็กหน่อยคนนี้เนาะอ้อนก็จะ ตั้งใจเห็ุงานเลยค่ะตั้งใจเหตุยูทูให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะจากผู้ที่ตามรักเมืองจากคอรักแสนเนาะแต่บวหัวมือแต่บวหัวม,มือได้ใช่ไหมแสนแต่อาจจะได้นะทุกคนถ่ายย่างบอลหลมเลิกความตั้งใจเหตุยูทูปอ้อนคิดว่าสุดท้ายถ้าเฮามีความฟันเหตุย่างเฮาก็ต้องได้แม่นบ่ทุกคนแล้วเนาะทุกคนอ้อนขอให้แบบทุกๆคนที่คิดว่า YouTube เหตุอาชีพยูทูบเป็นอาชีพลักนีห้เลือกคิดซะเนาะคิดห้คิดว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกันอาชีพลักเข้ากับไปเหตุอย่างอื่นเนาะเพราะว่าการยูทูบอะ่ะมันบบเป็นมันบบเป็นไล่ไดทีแบบโคงทีแมนี่ว่ามันไดไลยบ้างได้บ้ลยบ้างเนาะแต่ว่าเงื่อนเดือนนี่คือไดโคงทีเท่าขยานันเท่ากระไดโคงทีเมนะทุกคนเท่าพยามเหตุหนาทีข้อเท่าให้มันดีที่สุดะนะ ้ากนใดที่เหตุงานเนาะกับพยายามเหตุงานไห้ไม่ได้ขาคนใดยังบม่มีงานเขาใแห่งด้งานเนาะเพราะว่าแต่เหตุย t ท b e เป็นอาชีพเสริมเพราะว่ามันบอสามารถที่จะเอาอาชีพย t ท b e เป็นอาแบบเป็นอาชีพหลักอยู่แล้วเพอตางค้นตางหูอยู่แล้วยิงยูทูปเบอร์เล่ายิงยิงร้ายมากๆเนาะปัจจุบันนี้คือแบบสุดเลยไปทางใดทางใดก็บพออันนี้ก็ยยอมรับอ,อ่อนอ่อนเองกะยอมรับเนาะบริวารยังะนะ ทุกคนมีสีเท็จทุกคนมีสีเบาและกาทุกคนมีสิที่จะมักไพ่ชอไพ่กับไปกดติดตามหือกบทุกคนกับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะบางคนกับเออเอ็นดะูบางคนกับเอ,อ้ยค,คนหนีอย่างคือแบบว่านะหักแพ่อย่างประมาณนี้เนาะคือหล,ลายคนที่ยังเขามาปฏิิไทยอย่างแบบโอ้ยยังลงแซงซียังลง,ซซง,ลงว่าเอ,อ้ยแบบห่างอันนี้มีต้นใหม่ไงแล้วบ่อะไรห่างอันนี้สมาสะอาด สะอาดวุ้ยถนนเขาคือสะอาดแท้อย่างประมาณบ่มีฝุ่นบ่มีขยะบ่มีอันนั้นเลยแบบแต่ละคนมันสงสัยบ่คือกันแล้วอยู่บ้านเมืองอยู่บ้านอยู่เล่าเนาะกับอยู่ไทยมันแตกต่างกันนะเพราะว่าเฮายุนป่านกันย่างใหญ่เห็ดแบบเห็ใไฮเห็น,หหนทงไฮตรงหนาจะอยู่ประเทศไทยมิตรปูนแต่ว่าแบบ่า,านาตันไรอ่ะสายฟงสายไฟอ่อนบางถนนนทางที เป็นโมีสายไฟแบบเอาสายไฟลงใต้ดินเนาะทุกคนแล้วก็มีต้นใหม่แบบงหญ่ๆมีต้นใหม่ลายตน้นมีดอกใหม่ดอกยังแบบเย็นชุม่มซ้นแบบเหมือนแบบอยู่ในเมืองกับเหมือนเดียว่าอยู่ในธรรมชาตินะนะทุกคนกับต้องเข้าใจเนาะว่าเิ่นพัฒนาไปถึงด้หอดใสแล้วโอเคนอะกจากลิมี้ออนก็ต้องคอตัลาไปเป็นท่านี้เด้อจ้ะเขาอขาอพูอีพีเอฟซทุกท่านที่รับชมรับฟังและคอยเป็นกำลังใจให้ออนหลายๆเด้อจ้ะพบกันใหม่อีพีหนะ้าจ้าสวัสด,ดีค่ะ